สลามุอะลัยกุมครับ อันนี้จะทำคลิปสำหรับพี่น้องที่เดินทางมาจากทิศเหนือ หรือว่าจากหาดใหญ่ หรือว่าจากควนกาหลง ที่จะไปร้านโกปี๋ริมคลองนะครับ นี่เริ่มต้นจากที่เรสต์แอเรียเล็กเดียวครับ จากจุดพักรถ เริ่มต้นจากจุดพักรถ นี่เดินทางไปร้านโกปี๋ริมคลอง ตรงนี้ขวามือจะเป็นสตูลจีโอพาร์คนะครับ สตูลจีโอพาร์คขวามือ นี่จากตรงนี้ไปร้านโกปี๋ริมคลองแล้ว สตูลจีโอพาร์ค แล้วก็นี่ด้านซ้ายนี่ก็คือโรงเรียนบ้านดูสน นี่ขวามือนี่ก็เป็นตลาดเปิดท้ายเสาร์อาทิตย์ ตลาดเปิดท้ายบ้านดูสน เสาร์อาทิตย์ ถ้าพี่น้องจากหาดใหญ่สงขลามาเที่ยวที่นี้ก็สามารถเลยไปได้นะครับ ไปแวะไปร้านโกปี๋ริมคลองได้ครับ เดี๋ยวหยุดไฟแดงแป๊บหนึ่ง นี่ตรงนี้จะเป็นสามแยก ถ้าเลี้ยวซ้ายนี้จะเข้าไปชายแดน ชายแดนวังประจันครับ วังประจันบอร์เดอร์ เข้าสู่ประเทศมาเลเซียครับ ทางนี้ไปก็ประมาณ 18 กิโลครับ จากตรงนี้ไป จากจุดนี้ไปถึงชายแดนก็ประมาณ 18 กิโลครับ นี่ขวามือก็จะเป็นตลาดเปิดท้ายดูสน ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ครับ ใหญ่มากที่นี้ครับ นี่เราก็ออกจากไฟแดงมาก็ตลาดเปิดท้ายดูสน ก็ตรงนี้ข้างหน้าจะมีสะพาน สะพานข้ามคลองดูสน สะพาน ข้ามสะพานนี้ แล้วก็ไปยูเทิร์นนะครับ ข้ามสะพานนี้ประมาณสัก 200 เมตร ก็ถึงที่ยูเทิร์นอยู่ขวามือ ก็ยูเทิร์นกลับ นี่คุ้มราชาอยู่ซ้ายมือ เลยคุ้มราชาก็เป็นที่ยูเทิร์น ยูเทิร์นกลับครับ ด้านหน้าก็เป็นราชาน้ำดื่ม ด้านหน้าครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นราชาน้ำดื่ม เป็นตึกนี่ครับ ยูเทิร์นตรงนี้เลยครับ ยูเทิร์นเสร็จก็ต่อเดียวก่อนจะถึงสะพานข้ามคลองดูสนก็เลี้ยวซ้าย เข้าร้านโกปี๋ริมคลองประมาณ 400 เมตรครับ รถมากครับ เช้านี้รถมาก ชั่วโมงเร่งด่วน เดี๋ยวก็ยูเทิร์นจากจุดนี้ไปก็ไม่ไกลแล้วครับ เราก็ยูเทิร์นนะครับ นี่แนะนำเส้นทางสำหรับพี่น้องที่มาจากหาดใหญ่ มาจากรัตภูมิ มาจากควนกาหลง มาจากสงขลา ที่จะมาร้านโกปี๋ริมคลองนะครับ ท่านสามารถไปเปิดได้ต้นคลิปเลย นี่เลี้ยวซ้ายด้านหน้านี่ครับ เลี้ยวซ้ายซอยนี้ครับ นู่นสะพานข้างหน้า สะพานข้ามคลอง อันนี้ก่อนถึงสะพานเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้ามา จากจุดนี้ไปถึงร้านโกปี๋ริมคลองก็ประมาณ 400 เมตรครับ ถ้าพี่น้องที่มาจากสตูลก็ก่อนถึงสะพานดูสนเลี้ยวซ้าย อันนี้ผมทำแนะนำเส้นทางที่ว่าสำหรับพี่น้องที่มาจากหาดใหญ่ หรือมาจากทิศเหนือ นี่ก็ขวามือเล็กเดียวก็ร้านเหนียวไก่ซารอนี่ ซ้ายมือนี่ก็ร้านข้าวยำไม่โร วันนี้ไม่ขายข้าวยำ หนูขวามือนี่ก็ร้านน้ำชาบังดานั่น ซ้ายมือนี่ก็ร้านตัดผมบังยีด นี่แค่ถึงแล้วครับ นี่จะพบสะพานแล้ว เราไม่ข้ามสะพานนะครับ เลี้ยวซ้ายก่อน ตรงนี้จะมีป้าย ป้ายร้านโกปี๋ริมคลอง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายปั๊บ ถึงเลยครับ นี่ร้านโกปี๋ริมคลองอยู่ด้านหน้า ถึงแล้วครับ Alhamdulillah มาชาอัลลอฮ์ ถึงแล้วครับ เนี่ยร้านโกปี๋ริมคลองครับ ป้ายอยู่ในต้นไม้เลยครับ มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์ สำหรับท่านที่จะเดินทางมา ก็มาตามลายแทงนี้ได้นะครับ ครับผม เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ